ตาเบ็ดแบบเนี้ย ถ้าปลามันกัดไม่ลึกมันจะหลุดง่ายอะ ตรงนี้เพื่อเป็น อุทาหรณ์นะ เฮ้ย โอ้โห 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 โอ้โหแบงค์ ชนยักษ์ โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ยกูยอมกูยอม ครับสวัสดีครับ PONG KHAENKON FISHING ครับผม วันนี้พามา หมายธรรมชาติอีกหนึ่งหมายครับ เป็นหมายเขื่อน ชมบรรยากาศก่อนครับผม สวยเลยฮะเป็นหมายชะโด ที่นี่คือ เขื่อนไม้เต็งครับผมน้ำลงไปเยอะมากๆนี่ยังละ โอ้โห ลงเยอะมากครับ ที่ผมมาตอนนั้นมันขึ้นไปอยู่บนถนนเลยนะ นี่ลงมานี่เลยอ่ะ แต่มันก็จะมีลุ้นเรื่องชะโดแต่ตียาก จะตียังไง นะแบงค์เดินไปนู่นละ เดี๋ยวลองตีเช็คดูครับผมจะตีเช็คได้ตรงนี้ไป รับชมครับผม ว่าจะเจอตัวไหมวันนี้ อะไรก็ได้ครับ จอนโดสูบได้หมด ไป สวย ใช่ สักทีเถอะนะ หลุมตรงนี้ น่าสนใจครับ โอ้ย ลมพัดปลิว ครับผมเขื่อนไม้เต็งก็แห้วครับ น้ำมันลดระดับเยอะครับ ตื้นเลยอ่ะ จุดที่ตรงสะพานที่เคยไปตีก็ลงไปไม่ได้น้ำยังท่วมอยู่เดี๋ยวรอให้น้ำแห้งกว่านี้หน่อยครับเอาเหยื่อสดมาลอง เล่นชะโดดู นี่ก็ ขากลับครับ วิ่งกลับก็เลยวิ่งเลาะดูหมายปลาช่อนเรื่อยมา เจอข้างทาง เขาเป็นขุด เหมือนเป็นขุดเพื่อจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยดูหินเต็มเลย แต่ล้างนะลกล้าง ลองเทสซัดมา เดินดูครับ ว่าจะมีปลาช่อนไหม ไปรับชมกันครับผม เปลี่ยนมาใช้สัตว์กระดีครับ7 กรัม สีทอง เทสซัดไม่มีตอบสนองอะ แล้วก็เปลี่ยนเหยื่อเพื่อหา เกม เรื่อยไปครับผม ปลาไม่กัดเกมก็ไม่เกิด เดินอ้อมมาได้ด้วย เงียบอยู่ ตอนนี้เอากระดีลงไปดูก้นดู เงียบ ทางโน้นยังเงียบอยู่ใช่ไหม ว่า มันร้อนอ่ะมันน่าจะอยู่พื้น ระหว่างทางกลับบ้านครับ มาเจอ อีกหมายนึงครับเป็น เหมือนเป็นบ่อเก็บน้ำอ่ะแต่นี้มันเป็น ทุ่งนาแบบไม่ได้ทำมานานละ จะลองเอากระดีไปเช็คดูครับ จะมีตัวไหม ความรู้สึกว่าเหมือนจะมีตัวเลยนี่ครับน้ำสวยเลย เอาแบงค์เช็คอยู่นู้น ไม่มีบ้านคนนะ ไล่เราก็ไปก็แค่นั้น ลองดู เอาแล้ว โอนแล้ว โอนแล้ว หุ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ยใจดีด้วย อะไรวะ เอาไง มันก็อยู่แล้วนะ เปลี่ยนตาเบ็ดใหม่ฮะ หลุดได้ยังไงเดี๋ยวผมให้ดูนะตาเบ็ดแบบเนี้ย ถ้าปลามันกัดไม่ลึกมันจะหลุดง่ายฮะ อันนี้เพื่อเป็น อุทาหรณ์นะ นี่ เห็นกันไหม ตัวเนี้ยถ้าเบ็ดตัวเนี้ยถ้ามันติดมันก็จะไม่ค่อยหลุดหรอกแต่ถ้ามันจะติดยากมันหลบ มันจะบิดปลายเข้าในเห็นไหม เสร็จทกมันปิดเข้าในให้ดูนี่ ถ้าแบบธรรมดาอันนี้ VMC นะ VMC นี่ มันจะแอนออกนิดๆครับ ติดแน่นอนเห็นไหม เห็นไหมปลายมัน อย่าใช้ VMC แน่นอนอยู่แน่ๆครับเนี่ย โคตรเสียดายเลยครับผม หากันใหม่
โอ้ยกินเลย
ฮะ
งับไม่โดน
เป็นเล่น
เสียฟองขึ้นเลย
เฮ้ยเอาไหม
ตึ๊กตึ๊กแต่งับไม่โดน แต่ ปลามาแอบอยู่นี่กัน
<laughs>
รอน้ำใหม่มา
มัน น่าจะตอนน้ำท่วมอ่ะ ตกคักอยู่ที่บ่อนี้ เฮ้ย โอ้โห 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 โอ้โหแบงค์ ชนยักษ์ โอ้ย
อย่าให้หลุดนะ
โอ้โห โอ้โห โอ้ยกูยอมกูยอม กูยอมโอ้ย โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ตัวนี้เกือบ2 โล โลฟ้า สุดยอด ของเก่ง โอ้โหกระดีไก่ชน
ต้องแล้ว
เอาแบงค์โดน
เฮ้ยใช้ จานเลยบอก
พันนินพันนิน โอ้โหสุดยอด เป็นโล โอ้โห ดูนี่ ช้อนกับปลานิน นี่ฝ่ามือผม กับลอก เอกช้อน
ฉันเหนื่อยมาก พี่ป่องยกมาเลย
ปลาปะ เฮ้ยเฮ้ยแบงค์อย่าดึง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 นะ เอาโดนแบงค์โดน ไม่ต้องไปงั้นไปงั้นไปงั้น บล็อกบล็อก โอ้ยตูดมือเกย
อยู่เลย
ตัวกระเจียว
เฮ้ยจะกินดิ
จะคุ้มกับการลงไหมเนี่ย
เอาไปใกล้ก่อนเถอะ
เอาหมุนกลับมาหมุนกลับมาแล้วก็อ้อมเอางี้เนี่ย
ไอ้ส่งรับ จริง
เอาหมุนหมุนหมุนให้มันตึงๆหน่อย ก็ไม่ต้องละ
โอ้ยตัวนิดเดียว
โอ้อาจจะมีใยเอาหมุนขึ้นมา <laughs> หมุนขึ้นมากระดึบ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  หลุดก็หลุดไปหลุดก็หลุดไปไม่เป็นไร
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรนะย่อนตรงนี้เลย
อยู่ตรงนั้นเลย
<laughs>
ตัวหลุด
อีกหนึ่งแต้มอันนี้ปล่อยไปเล็ก โอ้ย แต่ใหญ่ใหญ่
บอกมา
โอ้ย เอาเลยเอาเลย เมื่อกี้มันออกมาไง
มีสองจุดตรงริมกับตรงกลาง ไม่โดนเพราะน้ำ
น้ำกระจายเลยครับ เข้าไปอยู่ข้างในแล้ว
ขึ้นเยอะนะพี่บอก
ไหน โอ้ ต้องรอจิบจิบแล้วฟาดเลย กลับมาซ้ำอีกรอบครับ หมายเด็ดหมายเด็ด เมื่อกี้ฟ้ามันแวบ ปลอดภัยไว้ก่อนหลบฮะ ตะเวนตกปลาหมายธรรมชาติคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมก็ มืดแล้วครับ ฝนก็กำลังจะมา ปลาไม่กัดเลยฮะ ผลงานวันนี้ก็ปลาช่อนอย่างใหญ่เลยครับผมประมาณโลครึ่งได้ฮะแล้วก็ปลานิลไซส์โล แบงค์เอามาสุดยอดครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ